พอละวีกอละวีดุงเวทมนตกบละกวายตากาโตี่ะภากอดีกะับดอพุงดวเวที่วนใหญ่ยัขี้นไมตากะซนเลอกเขาสดออนไลน์อะตากะซนขนาดตากะสซนใครนี่บ้านฮวยรสาเดอร์นอพูจาพูนนอ่ะดอมมุาอะตัลูกบ้านนะฮปักจตัลูกดอมมุฟาตาลูกบ้านนี่อ่าไม่ไม่เราปากผุ้ปอับงยอบุนี่้ะบาเทีที่มาเลยตงลูบ้านมีตะเลมีตเปย์าแตะนาคีบ้านบลน่เกท่าเลยตา บ้านรงบ้าจิตาสิตาภัสต,ติอคูตาดตอนนี้เลือดตักส้นไข่ตำให้เลือดว่างกันยออตาลูบ้าว่านะเก็บไว้ได้เลือดปนน้ำพาร์ตุอตตออออออย,าตย,ย,ยาตอาตาลูบ้าเอ่อความรู้อาตาลูบ้าจะเลือดเปรี้ยวอคูตานเเนี่ยเว็เลือดนี่ไวลากระจายกว่านยตาเกส้นไข่เนี่ยกลัวเราไว้ได้คู่โตเต็มไว้ได้เลยควายอาราวาทำไรตาลูกสะพ้ายดับคู่กลางทุ่งน,นาคาดงดหงิดไม่ได้ผสมพันธุ์ นอเอาเวเนมีตากระซอคู่ต่อเทเวดาเลยปะนะฟูเรตดูเนาะเบดดมมาบ้านดูไว้หน้าตาดมมีปราคิราลที่กลับพูดเทเว่เนาะเอาคู่แต่ตอนนี้เดสีเดเทเวดาอืมว่าถ้าจะเกี่ยวกับดาเลยปะนะภาทุนี้อปาอินนี้ว่าตานี่เห็นกับครัวเลยอาจจะบ้าโจว่าถ้ามันนี่โหลเทเวดานี้ เออเดี๋ยวตาคน้ดเดิมมา้วบาแบบนันตลืตลุบบ้าตนนอนี่อกูไม่ได้จะเกบอาโอนอยยตโก้นึกเวได้ตาคือซิโยตามาจะนี่วาสัเลเชอร์เทอร์ตามาโคตรทดสสทสุหรอละหมเงท้าทายเลยเด้วยอวม่ตขันนี้ยป้าย่บานเอออากตตอนนี้อชู้มาหน่อควาตนออวันนี้ชู้กันด้อเอออากแตตอนบ้าพ่นนักเตจะได้ศัยอินนีโรต้านี่บ้านดอลลลือตบ้านจอบ้านตาบากูหลเลิดสีกุยเวา เอาเวตาผู tego, tego, hey, recently, well? <S S no. ้ป r ตอเดีมือเนี่ยอตาก็สอเย์ลว้ด้ีเพดชีเตอร์คกิงโตกิชีเย่พมันนะอาบุกือผาพมอลีนอเดชิตนาเร่เอชี้เยปนี่เนี่น้อตาก็สกยเวด้าสุเมียแตวด้าเพมาตนี่เนตากีเวด้าสากับป้าว้ด้าเพอามือคลหลุยนารแเพนี่เนี่เปิดกคู่ต่กมีเลยร้อยตำรวจเอกการุณจันดอน้อเอาเวด้าเลน ลำปลายมากแล้วบุรีรัมย์ตะกบานีเตวได้เพนนี่นี่เด้ตัวสอัปาตก้าเนาะตาดือี่ยาซาเตวีได้เลยปนนาเบดมมัเดบอวางยออุลเลอจิกลาบุนี่เตวีก็วนี่กไม่ได้เลยบ้านหนองกุ้มอาโคตอนนี้เด้อถไม่เลยเปิดก็ดูนี่บ้านตากระโซจานี่รอีเด้อกวยลงไว้ได้ตาดอกควายละเลมมาเจียวตาติดผ้าโยโกไว้ได้เลยกู้ไย น้อก็ไปเรียกกว่าไปดามิก็มามาเจอกันแล้วมาดูบ้านขี้ตีดคันนี่ใจจั่นนี่หรออะโคนี่เดดเปก่อเป็นนี่เดี๋ยวกว่าแล้วมาเจอถ้าที่ผ่านนี้เลยเปาะเราไปดาตากขี้นี่หรอแต่ว่าตากเกียรทอัสณีโจจูหลอตาดดอขอวอเนี่ยขี้กี้โลน่ะหึเปก็เลติรดิเดที่ไว้ดาเอ่อตาฟือเหลือตีโตเดอะมีเลสมจิตชินสอนอะตาอุ่นนุยชิดนนุยนี่ เทวดาบ่มีอตีนี่คืออโปอปานี่อะบอดี้เนาะอนอโคเกกอนี่บ่อบดุตบอ่าทีรอถ่อคนนี่ล่ะเนาะอกบ้อนี่ปาระเตปนับแล้วทุกโผลปลอเนี่ยเนาะเทวดาเป็นรูโบเลยทุกโผลหมู่เนาะล่ะ We born in the land no colony นี all, See, See, ่ปาร์กาเทวดาฟุดบลีชูญญาหือเพดทุกโผลเนาะ We born in the to to global อบัสติก็ปีโดญาติเทวดาอือ We born นี่เด้อตะปูจีบานี่ ที่สิกโกเวดาตามมือเปลาต่กอ็อามริเลนนางไคเร้ะน้ำกำอเสาลุยชิเติร์นนี่ตาไงเนี่ยเกเวดาตาผืวสมจิตชินสอนอเดมือ,นอ,อเนาะเอาเว็บบ้านโดนหนาตะลรือเกวดาอาเดมือถึงานนี้แต่นอกฟูดหรือนอกาลาบาเนาะโจโจ,อจอละต่เนี่ยอเมริกีๆหรอบุบุกอโภลอ อ่าไม่ม่ละมีพระโปกควาเนี่ยดื้อฟิลิไม่ไม่ละจ้าเนาะนางไพเราะน้ำกับเนี่ยดื้อบ้าโดนหนาตะคลือเอาโคตรต่ดอน,นเดอร์พาระเลมมาเจอตัง้งเดนเดกรอเลมมาเจอไว้หน้าตามมือพระกะอีเนาะเลชเกวนาเลต้ตาชาฮีเดเลีตัวตาชาฮีต่ตามพูดอาสาบะาทอโรซีบาเตวสีโปกดออไม่ได้อามีพระคีเน,นโลโอเออต้ากซ่อนในเกวกออกดม่ได้เจิตใจเตวไาเพชรตะบ,บูตีบานเนี่ยดือ ว่าลอะอัมมที่เว้ด้าตกขีกันเนี่ยไม่ปรากฏากบาแต่เว้ดาปนับหาสูยืละลยทดูอามีเลเจ้าก้องแต่เว้าปรปภัยเนี่ยสาวลุยนี่เนาะปรากะจอทอไปต่กยากูชีเซนติเมียนะเนาะนอกจาเทอในตอแกกเนี่ต่างกัน,ดกนกมดเนาะ,ะอ่ะกิโลนี่ยก็เว้ด้านนุ้ยก็อยากดขั้วกัยากเว,วอันเดอนี่ยทอลีก่กลาลววา อันเินอีกเหรอเาเเพจนี่ยเตวาปตัวพูดเนี่ยต่อตรอตอพ่เจอตีกับไม่ได้อ่าหาจะดูอีน uh, ี่ดิสอดสตว์เวด้าลตาเกจีฟลอรหาฮันเลอดอกกวากวากรีบาุโดเตวีาเอ่ออุณตารานียซีกว่าเวด้อ่าปวละอาทิตย์ลาเกษสัตว์อามิโลวันอาสาวเวด่าเซอชินุนี่เตวีาใจใจอีเตวดาเพสตาเฮบ่าเวดาตอนเด้อ อาตาเฮคืก no. e, no. pra, ูนี่ปว่ามือนอเลยมอนกากูบือนี่ิมอตาหาคือกูนี่ปว่ามือเดเพตาลรบุบบุเพี้นี่หลอเดอเพี้นี่การเด้เอเด้อเทเวดาหลอปว่าสมบูรณ์เทเวดาปว่าปนับเปลือกกว่าขยงเทเวชาเวตนากิเดบ้านเลซาหาคือตุ้งงามอ่ะเลิกกหาคูนี่ปว่าบือเดตามอนการเด้อกระร้อนเล็กกว่านี้หนอไม่ตามมาเจอตากระติดมีมีเจ้าใจนี่นี่นั่นเล็กกว่าเด้อไม่เวียดเทเวดาเดตาอาอาพื้นื่อนกันเด้อซีเลีย เนอไม่ไม่ลาเจ้มือกันก็นี่เด้ออามีเวด้านนอสุนนอสาอามีไม่บาป้าดูนาะแต่นอสุนนอส่าหรือบาอ่าโทษหรือโทลาดดอร์หรือเทวีดาอาโคตาตอนนี้เด้อมากินบ้านหรือบ้าเด้อบากรอโกเล็ที่อย่างเวสุวสรับงานนี้นอเลยทักทายตักลุดที่านี่เนาสุวสรับงานเด้ก็รโกเวด้เปิดโกนี่หรอเทวดาจใจนี่นี่อืมอาคคตาตอนนี้เด้อเทวดาทุกคนเด็อะไรที่โชว์้านเจ้มืออกันนี่ เออแลลที่โชวรลเนี่ยเมื่อวีมาเนี่ยแต่ตเลที่เรา laughter. เขเลือเอาวอมีพระอามีลสมจิตตะการนี่แต่วดอที่เนี่ยบัตรเลือีสมจิตตะการนี่มีปราหาบ้าตแต่วเก็ปนัพำาจุดนี้อาจจะโลเอออากต่อนนี้เดีวความตัวผู้กระโดด เรเจอกีเวด้าพนหน้าจะดืนี่น้อวิบลอนี่เดอเอาเวมเวด้ากว่าบ้ามูบ้านดาเหกว่าตมมีตมโมกีเวด้าตัาง้งยีตักหรือลักกเราตัดติต้นผ่านี่หรอตั้งข้อนี้เต,ว,ตวด้าิจใจส่วนสาเหตุที่เจ้ากล้องทําร้ายเจ้าของอ่าว่าน่าจะมีอารมณ์หงุดหงิดที่ไม่ได้ออกไปผสมพันกับตัวเมียเลยอาจจะทําให้โมโห เตวาได้เลยตั้งกิตากลัวนี้ว่าแต่อย่าเวได์เลยเจ้ากล้องปนนาพาจะดื้อนี่หนอแกเการอบลเรือัตตาอินนี่หนอผู้อินนี่สาอินนี่รถตบ้ามือโกตลเนยขับมาเลยกับบาลารอกุยเวได้อัตตาทิตานุลาอ้วอากิการที่ี่ผ่านนี่เตวกว่าแต่ลาดบ้านี้อาคโคตอดนอินด้เบกแกเหตุการอบลืเรืออัตตาอินนี่ตาสนี่ว่าเวได้ นาะโลดเวดาอาจัวอากมัวกี้อาเวบเลื่อตะปลือถือแยงกิจตาสีโลคีกันเลยดีบ่าเออวิบลอนี่เดาเทวดาเลยสีกว่าบ่าเวดาเลยตามือปร่าเดือกอเอาโอ้ยแยชิคุยนี่ปราริยายนามะเอ๊ะป่าวไอ้อามะอันยามบ่นาะตะปลือกนี่ยามืเนาะอาม่าเนาะอสานี่บุกเทวีด้าเนี่ยเขาเด้อเอออามีเรนนางยนยนชินชินสอน เราปราิธิมาีนเด้อเอาเวเตียวไว้ได้จิตใจอีเตวเวสาพกควานี่ปุีไว้ได้ปราพาจะดูนี่เแล้วปูกุยควยลาเนอะปุยไว้ได้แล้วปูกุยควยลานี่เดปรีเวสคือกะลดดเมเนเตวไว้ได้ปรนณาพาจะดูขอบลรลออนดูดิมะแต่ย่าได้ตากีกชูเตวเนอะอาโคตานนีใเดอาตัวโคนีจิตใจอีปะตอปะนีด่เราประกอบปลีหลือปรกอฮามเมอร อาเทอตาบาเทเวคอบลเลเกปนับฮาเลออดูรีอาีรีอุตตอนนี uh ้เดอปกะฮัตุงะเมื down, ่อาจัวตาลุลุลอจีจานี้เน่อาตาพิตามกูการูบาเนะไม่เท่ตัวปังยอตะ้งตัวเป็มห่ฮตุงะเวทาล่ดเทเวมปะพายนีดอเออบานันนัอยู่ตันข้อใหญ่นนี้เดอเทเวด้ว่าสัวโพติป้านี้เดอบ้านเล็กกว่ากูเบื้อคาอืมอาคูตตอนนี้เดอเทเวด้ อาตาเชโกตโตตะบ้าดีบ้าเลิศประกับบ้าหาตุเลตุงเงาหามเบอร์บ้าโจดเอาปากบรรณาโมนีเทวดาอาคูตาเนเดอร์บ้านบ้าเทวดาลําพระอุขอด้านเกบาเนาะอุขอด้านเกบบ้าอินนีโรตาเออเพลกว่ากูบื้อคานีบ้าตาเชวโกตาลีเออตาเชวโกบ้าตาบ้าอาคูนี่เดอบ้าตาบ้าเทวดาเลยอาสากีอินนีโรบ้าฝืดตาตีเทเวดดตาตันนีเนเดอเทวดาหนอกกว่า ตามวาดออเดมืดหนเดาเลจีบุเดีวมุองวด้ตาตจุดยนี้เมื่อตาเกเเลยแต่วนเพลเกกะลี่ทเว้ดาเลิศเอาเว้ดาจีกลำบัเดีกระตือเตมรอนี่เดีไม่สาเดี๋ยไม่ฟาวาเดป๋ลว้ดาตาขี้เว้ดาเลิลูบุบานี้ขอบเลยหรือันนับหาจะดูุยตาผีตาบมานี้โอตากะซ้นนี่กูเว้ดาตืเพลนี่ลอเดินมาเรื่อบาเรื่อตาใครเดบาบางจลอยอีกว่าตากูออก <Nic thương của ýcode> à cô này, này đó à giờ chôm ở giàng chăn này đưa ào được xí được đưa mướp quai lên thàm là mướp quai cần lưỡi đây là ba nó bắp ở bắp này đưa được mình nhớ mới là nó được cô kilo chục đứa là đứa cô là nó mới cô tao lo อาติกตาใจอยูที่วาเลยพือฟอคาินผ้าอาซูเวปรีไว้ได้บุลอนิเดรปจยก็เลยปปลากีไว้ได้ตาตะมูจานี่บอ่บทที่บาจีจานี่โอ้อาโคตตอนนี้เดิเออยติยาเกลือพนากระจาเนี่ือกับบาคือกีไได้เลือบูบลอแต่ไม่ลบว่าการคุยการพนี่ือเไว้ได้บูหรือบาเจอตาพนาเลือตีกระจาเด้อเนาะโอเค เอเวนี่เดะไม่เวดาตากโซนค่ะเลิเนึกี่างีล้วนะตาเลอดตาบ้าจออาเกียรกลุ่มเฮึ่อยก็ขอชดตมานาอหลบปีลบชุตัมานี้ยโอคาปนาต่นกว่าลาหัวด้ที่เดียวเดวานหน้าตาตื่ดเนาะเดตากาโซนนี่เตวด้าเลือดปวตาเอาเวนากจานี่เอาเวที่ตีเวดาเดิน ก็ลบเลยก็ปีกละไปเนาะเบล็บลทุเบลทีเบลทีไว้ได้เนี่ยอาจจะซีดาวเนาะปันหน้ากี่ตะกวงยองกี่ดูตไม่เลยน้ำมันเดาะเยอะโอเคเอาไว้ีนเดกเกไว้ได้ตามมาลุนคาเนาะเรื่องนายาปัวป่วยด้ที่โอปั้นันติยานบุลก่อใช้รอตามดย